อยากจะให้เรามาศึกษาพุทธศาสนาศึกษาตัวเอง ง่ายๆอย่างที่อาตมาหรือหลวงพ่อบอกเนี่ยศึกษาว่าเราทำไมจึงลุกทำไมจึงนั่งนั่งแล้วทำไมจึงรู้สึกอย่างนี้เนี่ยนั่งแล้วทำไมจึงไม่สบายเพราะอะไรทำไมมันจึงคิดทำไมมันจึงปวดตึงเมื่อยทำไมมันจึงหิวทำไมมันจึงคิดถึงลูกถึงสามีภรรยาทำไมจึงคิดกังวลเพราะอะไร มันไม่มีสิ่งเหล่านี้ไม่ได้หรือหาคำตอบการที่เราหาคำตอบเรื่องนี้ได้ทั้งหมดเราเรียกว่าตรัสรู้ ถ้าหาคำตอบได้แล้วสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไหมก็เกิดขึ้นแต่ว่าเรารู้จักใช้มันอ่ารู้จักจัดการมัน เหมือนกับเรา จะกินแกงเนื้อเนี่ย เราไปซื้อเนื้อมาถ้าไม่แกงเนี่ยเรากินได้ไหม กินได้ก็ลาบกิน <laughs> ก็ลาบก็หมายความว่าก็ต้องผ่านการปรุงเลยใช่ไหมถ้าไม่ปรุงเลยก็ไม่ได้เราก็เป็นสัตว์กินเนื้อเอาละเนื้อก้อนหนึ่ง เพื่อจะมากินได้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง หลวงพ่อจะมีตัวอย่างเยอะนะเพื่อให้เห็นความสำคัญของธรรมที่เราปฏิบัติแล้วเราจะทุ่มเทปฏิบัติได้แต่ถ้าเราไม่เข้าใจนะไม่เกิดแรงบันดาลนะต่อให้หลวงพ่อพาปฏิบัติ ทั้งวันเราก็ไม่สนุกในการปฏิบัติหรอกเพราะเราไม่เข้าใจปฏิบัติด้วยความฝืนปฏิบัติด้วยความเกรงใจแต่ไม่ได้ปฏิบัติด้วยความเข้าใจถ้าปฏิบัติด้วยความเข้าใจหลวงพ่อจะอยู่หรือไม่อยู่จะบอกหรือไม่บอกเราปฏิบัติเต็มที่เลยเพราะเราเข้าใจ เหมือนการหาเงินน่ะเอ้าหาวันยังค่ำคืนยังรุ่งสามีภรรยารักกันบอกเท่าไหร่คุณอย่าทำเยอะเลยเนี่ยทำไปทำไมเนี่ยเราไม่ฟังอ่ะเพราะเราเข้าใจว่าเงินมันสนองความต้องการของเราได้แต่ถ้าเราเข้าใจธรรมะหรือสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยสนองความต้องการเราได้อย่างนั้นนะโอ้โหเราทุ่มเทขนาดไหนปฏิบัติได้ขนาดไหนสนุกเลยล่ะแต่ว่ามันยิ่งกว่านั้นนะธรรมะนั้นมีค่ายิ่งกว่าเงินหลายเท่า แต่ทำไมเราจึงไม่ทุ่มเทเพราะเรายังไม่เข้าใจ เมื่อวันหนึ่งเราเข้าใจขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเราทุ่มเทตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงหลับไม่พลาดเลยแสวงหาธรรมตัวนี้ตลอด แล้ววันหนึ่งเราก็จะเข้าใจโอ้ชีวิตเป็นอย่างนี้เองอันนั้นแหละคือสิ่งที่หาประมาณไม่ได้คุณจะเอาทรัพย์สินเงินทองกี่แสนล้านกี่หมื่นล้านมาแลกก็ไม่ได้เราไม่ต้องเอาอะไรเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงทิ้งปราสาทราชวังทิ้งทรัพย์สมบัติทุกอย่างทิ้งขุมเงินขุมทองทุกอย่างเพื่อแสวงหาสิ่งนี้ไงแม้แต่พระอรหันต์ทั้งหลายที่ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันนะเพราะอะไรเพราะสิ่งนี้มันประเสริฐกว่ามันสุขกว่ามันสบายกว่าทั้งชาตินี้และชาติหน้าทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้มันก็ส่งเฉพาะชาตินี้ไปถึงแค่โรงพยาบาลและเชิงตะกอนแล้วจากนั้นไปก็ตามเราไม่ได้ละ แต่ทรัพย์สมบัติคือธรรมะที่เราปฏิบัติเนี่ย มันติดตามส่งเราถ้าเรายังไม่ถึงมรรคผลนิพพานเราจะไปเกิดชาติใหม่เราก็ไปเกิดในชาติที่ดีทั้งนั้นนะจะเกิดที่ภพที่ชาติก็ชาติที่ดีทั้งนั้นแต่ถ้าเราโชคดีสติปัญญาพอเราเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ในชาตินี้ก็จบกันนะไม่ต้องทุกข์ต่อไป ดังนั้นเรื่องนี้จึงอยากจะฝากไว้ว่าเวลาทำให้ทำด้วยความเข้าใจ